เบรกติดอันเนื่องมาจากสายเบรก เมื่อเวลาดึงเบรกมือแล้ว สายเบรกนั้นไม่ยอม เวลาปล่อยมันไม่ไม่ยอม ที่จะ คลายเนื่องจาก สายมันฝืด สายข้างในเนี่ยมันฝืด ฝืดเนี่ยก็คือว่า เนี่ยแน่นตึกเลย ไม่ขยับเลยติด ยิ่งดึงก็ยิ่งแน่น ทีนี้พอเวลาเราปล่อยเบรกมือปั๊บ สายมันไม่ถอยหลังกลับไม่ถอยหลังกลับก็ทำให้ ผ้าเบรกเนี่ย ไปเกาะกับจานเบรก วิธีแก้ก็ต้องถอดสายเบรกออกมา ล้าง ล้าง ใช้น้ำมันโซเนก หรือว่าน้ำมันหล่อลื่นเลย ล้าง หยอดเข้าไปแล้วก็ ล้างทำให้ตัวเนี้ย ขยับลื่นไปลื่นมา แล้วก็ใส่กลับเข้าไปก็จะใช้ได้เหมือนเดิมแต่ถ้าว่าไม่สามารถล้างได้จริงๆ ก็อาจจะจำเป็นจะต้องเปลี่ยนสายเบรกเส้นนี้ทั้งเส้น แต่คิดว่า น่าจะล้างได้ เราก็ถอดสายเบรกนี้ออกมาจาก จากตัวที่เขายึดเอาไว้ตามตัวถังใต้ท้องรถ กับตัวเบรก แล้วก็มาปลด แล้วเรียกอะไรปลด ปลดตัวดึงเบรกมือตัวนี้มันจะ ติดอยู่กับตัวเบรกมือมันมีสองสายซ้ายขวาเบรกเบรกหลังซ้ายขวาเนาะ เมื่อเราดึงเบรกมือปั๊บ ตัวนี้ก็จะดึงไป ดึงไปพอเราเราปล่อยเบรกมือปั๊บตัวนี้ก็จะ ผ่อนเบรกออกมาแต่ว่า สาเหตุตัวนี้ก็คือว่าพอเราผ่อนปั๊บ สายสายเบรกเนี่ย สายเบรกมือเนี่ย ไม่ยอมผ่อนกลับเพราะว่า มันติดภายในฝืด ก็ต้องแก้ด้วยวิธีการล้างถ้าล้างไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนใหม่ มีสองกรณี ถอดก็ไม่ยาก ไม่ยากไม่ยากโอเค น่าจะ ซ่อมเองได้